เขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะมีคุณแม่อายุ หกสิบเก้า ปีเนี่ยต้องไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกลูกชายอายุ สามสิบแปด ปีเสพยาแล้วหลอนคลุ้มคลั่งทำร้ายแม่ไม่พอล่วงละเมิดทางเพศแม่ตัวเองด้วยนะคะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก็จำเป็นที่จะต้องให้กฎหมายเข้ามาจัดการนะคะโดยทางคุณแม่เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอเองก็มีลูกสองคนนะนะ ตอนที่แยกทางกับสามีเนี่ยคนโตอยู่กับแม่คนเล็กอยู่กับสามีพอสามีตายอ่ะก็เลยเอาคนเล็กมาอยู่ด้วยแล้วลูกคนโตเขาก็แยกไปมีครอบครัวหลังจากนั้นก็อยู่กันสองคนกับลูกคนเล็กก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นลูกคนเล็กเริ่มเสพยาบ้าเสพมาสิบกว่าปีแล้วพอเสพยาก็จะทำร้ายร่างกายแม่ถีบมั่งเหยียบหน้าอกชกหน้าปิดปากอุดปากดื่มทั้งเหล้าซื้อทั้งยาบ้ามาเสพบำบัดมาเจ็ดครั้งแต่ก็ยังวนกลับไปเสพอยู่ดีพอไปเตือนนะคะเนี่ยมีงานมีรายได้ก็เก็บไว้บ้างอย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเอาโดนทำร้ายโดนทุบโดนตี
ครับ
โดนล่วงละเมิดทางเพศเคยแจ้งความเรื่องการทำร้ายร่างกายไว้แล้วที่สน.บางเขนสองครั้ง
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้ด้วยความหวาดระแวงจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยนอนก็ไม่หลับเข้านอนแต่หัววันเพราะต้องหลบลูกแต่ก็ข่มตาหลับไม่ได้กลัวจะโดนคุกคามกลัวจะโดนทำร้ายเขาก็เลยมีการประสานทางเพจสายไหมต้องรอดให้เข้าช่วยเหลือในครั้งล่าสุดและแจ้งความอีกทีหนึ่งฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ
ลูกชายติดยาม้า แล้วก็ แรกๆก็ไม่ค่อยจะรุนแรงพอนานๆเข้ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆพอเมื่อคืนนี้ทั้งตีทั้ง ตบทั้งถีบเหยียบหน้าอก แล้วก็ เหยียบคอปิดปากไม่ให้หายใจไม่ออกไม่ให้ตะโกนไม่ให้พูดบอกใคร แรกก็จับเนื้อจับตัวเฉยๆก่อนพอนั่นๆเขาก็ก็ ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแบบแรงขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ตำรวจก็เลยบุกไปที่บ้านเลยนะคะไปจับตัวลูกชายมาซึ่งก็ยอมรับเลยบอกว่าเอาทำจริงตามที่แม่บอกเลย
ครับ
นะคะทั้งคุกคามทางเพศทั้งเมาเหล้าเมายาเมากัญชาด้วยอ่ะเขาก็บอกเองนะคะหลอนทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะหลอนผมขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปฟังเสียงลูกชายหน่อยค่ะ
อืม
ตอนนี้อยากบอกอะไรกับแม่
ผมก็บอกว่าขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ ผมรู้ว่าผมผิดอยู่แล้ว ไม่เป็นเป็นกรรมอยู่แล้วแล้ว
เรายอมรับที่จะไปชดใช้โทษใน ตามกฎหมายไหม
ยอมอยู่แล้วครับ เพราะนั่นเป็นเป็นกรรมอยู่แล้วครับ
กล้องมันยื่นแต่มือก็พอไม่ต้องหันหน้าเข้าไป
นี่ค่ะก็ควบคุมตัวเขาไปดำเนินคดีนะคะและจากการตรวจห้องพักก็เจอกัญชาด้วยก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่สน.บางเขนต่อไปค่ะ
ครับ อืม โอ้โฮ ไม่รู้จะพูดยังไงกับข่าวนี้เลยนะ
อืม
มันเป็นพิษภัยของยาเสพติดยาบ้านะครับ ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นสัตว์ไปได้
ค่ะ
เนี่ยนะ